ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยในระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับองค์การบริหารส่วนตำบลกันต่อนะครับในคลิปนี้เนี่ยเป็นประเด็นเรื่องของ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล และเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมีสิทธิ์เข้าร่วมประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลได้หรือไม่นะครับ ตามกฎหมายแล้วนะครับในพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธศักราช 2537 แก้ไขเพิ่มเติมจนถึงฉบับปัจจุบันในมาตรา 58/6 เนี่ยบัญญัติเอาไว้ว่า นายกองค์การบริหารส่วนตำบล รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล หรือผู้ซึ่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมอบหมายมีสิทธิ์เข้าร่วมประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแล้วก็มีสิทธิ์แถลงข้อเท็จจริงตลอดจนแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับงานในหน้าที่ของตนต่อที่ประชุม แต่ว่าไม่มีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ รองนายกและเลขานุการนายกนะครับจะ เข้าร่วมการประชุมเนี่ยนะครับรวม ถือว่าสามารถเข้าร่วมการประชุมสภาได้นะครับถ้านายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยมอบหมายแต่ว่าไม่มีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนนะครับการที่จะออกเสียงลงคะแนนเนี่ยเขาให้สิทธิ์เฉพาะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นทั้งรองนายกเลขานุการนายกอบต.สามารถเข้าร่วมการประชุมสภาได้